ครับสวัสดีครับ ผมนายอภินันท์วังศิลานะครับกำนันตำบลบัวลอยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ลานกิจกรรมของตำบลบัวลอยนะครับ โดยมี ทุ่งนาครับที่สวยงามอันเขียวขจีนี่ครับโดยการมีส่วนร่วมนะครับของหลาย ๆ ภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นท้องที่ท้องถิ่นนะครับแล้วก็ภาคเอกชนนะครับแล้วก็พี่น้องชาวตำบลบัวลอยนะครับที่มาร่วมกัน ลงแขกดำนานะครับที่เขียวขจีอยู่นี้นะครับ สำหรับกิจกรรมทุ่งนาบริเวณนี้หรือว่าลานกิจกรรมนะครับ ก็มีการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัว และขยายผลสู่กิจกรรมทางนี้มีผล ผู้คนรักกัน เพื่อเป็นต้นแบบให้เกิดความยั่งยืน และสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารในพื้นที่สาธารณะ โดยมีวัตถุประสงค์ปลูกไว้เพื่อกินเอง เหลือจากกินให้แบ่งปัน เหลือจากแบ่งปันแล้วนำไปขายเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือน และยังเป็นความมั่นคงทางด้านอาหาร และเป็นแหล่งอาหารของชุมชนอีกด้วย
ของหมู่ 12 นะครับ ก็จะมีกิจกรรมต่อเนื่องจากลานทุ่งนา และทีนี้ก็ขยับมาของหมู่ 12 ที่ทางเข้าหมู่บ้าน ก็จะเป็นแบบว่า เขาปลูกผักรั้ว สวนครัวกินได้ก็แบบว่าตามปลูกตามทาง ก็สามารถมาเก็บไปรับประทานไปทำกับข้าวได้ โดย ลด ค่าใช้จ่ายในครัวเรือนเหมือน แนวทางพระราชดำริของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับเนี่ยอันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ก็จะปลูก มะนาวตะไคร้มีชะอมอันนี้ครับก็ ปลูกไปสามารถไปรับประทานอาหารได้ อันนี้ ก็เหมือนก็ต้นแคอันนี้ตะไคร้อันนี้มะนาวครับมันก็จะอยู่ริมถนนเส้นบัวลอยสามค่า สามารถเก็บได้โดยชาวบ้านไม่ต้องไปซื้อหา
การจัดกิจกรรมทางนี้มีผลผู้คนรักกัน นอกจากจะเป็นการอนุรักษ์ฟื้นฟูรักษาพันธุ์พืชและทรัพยากรธรรมชาติแล้ว ยังเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวในเขตพื้นที่ตำบลและหมู่บ้าน เป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหาร ให้ชุมชนมีแหล่งอาหารที่ปลอดภัย เป็นถนนกินได้ของประชาชนชาวตำบลบัวลอยต่อไป
รำวงตำบลบัวลอย ยังคอยคู่ออกมาโค้งสวยเอ้ยโอแม่คิ้วโกงชวนให้คนหลงลงมาบัวลอยชวนให้คนหลงลงมาบัวลอย